สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อ้อได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงเล็กนะคะ มีทั้งหมดสองไร่นะคะ แยกโฉนดแปลงละหนึ่งไร่นะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสลกบาท อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะคะ อยู่แหล่งชุมชนนะคะ ตำบลสลกบาท ด้านท้ายแปลงนะคะ มีสระที่ขุดไว้แล้วนะคะ แปลงละหนึ่งลูกนะคะ ด้านท้ายแปลงท้ายสุดทั้งสองแปลงนะคะ จะติดเหมืองส่งน้ำของเทศบาลสลกบาทนะคะ อ่า เป็นเหมืองส่งน้ำเพื่อทำการเกษตรของชุมชนนะคะ ท่านใดกำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กนะคะ เพียงหนึ่งไร่ อ้อขอแนะนำแปลงนี้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เจ้าของที่ดินนะคะ เปิดโอกาสให้กับท่านผู้ชมที่มีงบน้อยและอยากได้ที่ดินนะคะ เพียงหนึ่งไร่ เจ้าของนะคะ เปิดโอกาสให้ทำสัญญาผ่อนเป็นรายปีได้นะคะ ที่ดินสองแปลงนี้นะคะ ไม่ติดภาระธนาคาร ไม่มีติดจำนองจำนำใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเราชำระเสร็จแล้วนะคะ ในการผ่อนชำระเสร็จแล้วนะคะ พร้อมโอนทันทีนะคะ ค่าภาษีค่าโอนนะคะ เจ้าของคนใหม่นะคะ คนที่ซื้อที่ดินนะคะ ไม่ต้องออกค่าโอนใดๆทั้งสิ้น ส่วนเจ้าของเดิมจะเป็นผู้ออกค่าธรรมเนียมทุกอย่างเองนะคะ ในการโอนนะคะ ต่อไปจะพาท่านผู้ชมไปชมภาพมุมสูง และมาตามต่อในเรื่องของเอกสารสิทธิ์และขอบเขตที่ดินกันนะคะ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon,
ขอบเขตที่ดินให้ผู้ชมพิจารณาขอบเขตที่ดินได้เลยนะคะ
we were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you're in my mind.
เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงเลขที่โฉนด สี่หกหกสองเก้า และ สี่หกหกสามศูนย์ นะคะ มีเนื้อที่แปลงละหนึ่งไร่นะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะห่างจากสี่แยกสลกบาทนะคะ โรงเรียนวัดห้างสรรพสินค้าโรตัสนะอนามัยนะคะ เพียง สี่ถึงห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รูปลักษณะแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับการผ่อนชำระเป็นรายปีได้นะคะ
This feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away.
ท่านผู้ชมสนใจสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที ไอ ที ที เอ เจ็ดแปดเก้า ยินดีให้คำแนะนำทุกกรณีนะคะ
You don't have to tell me twice. Oh yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love.
ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วเจอกันแปลงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
My world's expanding, feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this love is blossoming between us in yellow and indigo.